ประนมกรแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงก้าวเนาจิตใจ เบญจางคะประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกริกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระปัญญานันทมุนี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัสสี เจ้าอาวาส พระมหาสมพงษ์กันตธรรมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูป ธรรมสวัสดีน้องสามเณรทุกรูป และเจริญพรไปยังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระรัชชานนท์ ชยานนฺโท เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรม จากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบห้า ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกายมหาวารวรรค อาวรณะนีวรณสูตร ว่าด้วยนิวรณ์เครื่องกางกั้น ภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์เครื่องกางกั้นห้าประการนี้ เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ทอนกำลังปัญญา นิวรณ์เครื่องกางกั้นห้าประการนี้อะไรบ้าง คือ หนึ่ง กามฉันทะ เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้น เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ทอนกำลังปัญญา สอง พยาบาท เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้น เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ทอนกำลังปัญญา สาม ถีนมิทธะ เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้น เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ทอนกำลังปัญญา สี่ อุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นเป็นความเศร้าหมองแห่งจิตทอนกำลังปัญญา ห้า วิจิกิจฉาเป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นเป็นความเศร้าหมองแห่งจิตทอนกำลังปัญญา นิวรณ์เครื่องกางกั้นห้าประการนี้เป็นความเศร้าหมองแห่งจิตทอนกำลังปัญญา ภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิตที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชาและวิมุตติ โพชฌงค์เจ็ดประการนี้อะไรบ้างคือ หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชา และวิมุตติ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชา และวิมุตติ สาม วิริยะสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชา และวิมุตติ สี่ ปีติสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชา และวิมุตติ ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชา และวิมุตติ หก สมาธิสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชา และวิมุตติ เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชาและวิมุตติ โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ไม่เป็นนิวรณ์เครื่องกางกั้นไม่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิตที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งผลแห่งวิชชาและวิมุตติ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการคณะพระอาจารย์ธรรมสวัสดีญาติโยมสาธุชนทุกท่าน